ชื่อเปิ้ลนะคะ เคยเป็นพนักงานบริษัทเอกชนมาประมาณเกือบ 20 ปีเลยค่ะ ด้วยสถานการณ์โลกที่เปลี่ยนแปลงไปเนี่ย เราก็สนใจอยากทำธุรกิจออนไลน์ ก่อนที่จะมาเจอกับ MTIP Group เนี่ย เคยขายของออนไลน์มาก่อนนะคะ เป็นอีกแพลตฟอร์มหนึ่ง จริง ๆ แล้วเนี่ย การทำธุรกิจออนไลน์อ่ะ มันไม่ได้เริ่มต้นยากอย่างที่คิดเลย เพียงแต่ว่าระหว่างที่เราทำอะค่ะ มันก็ย่อมมีอุปสรรค มีปัญหาต่างๆ ตามเข้ามาตลอด เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราไม่มีที่ปรึกษา ไม่มีโค้ชที่คอยให้คำแนะนำ เราเสียทั้งเวลา เสียทั้งเงินไปเรียนรู้นะคะ บางทีเนี่ยอาจจะทำให้เราท้อแล้วก็เลิกทำไปกลางคันเลยค่ะ โชคดีนะคะที่ตัวเองตัดสินใจถูกเข้ามาร่วมธุรกิจกับ MTIP Group เพราะว่าที่นี่เนี่ยมีทั้งโค้ชมีทั้งที่ปรึกษา สอนให้คำแนะนำตั้งแต่เริ่มต้นนะคะ แล้วก็สอนแบบหมดเปลือกไม่มีกั๊กเลยค่ะ แล้วก็ให้คำแนะนำแบบไม่มีวันหมดอายุด้วยนะคะ ที่ MTIP Group เนี่ยเขามีทั้งระบบมีเครื่องมือนะคะ แล้วที่สำคัญก็คือสินค้า สินค้าที่นี่เนี่ยเป็นสินค้าคุณภาพมากๆนะคะ เป็นสินค้าที่ระดับมาตรฐานสากลเลยทีเดียว สินค้าเนี่ยจะอยู่ในเรื่องของสุขภาพความงามนะคะ ซึ่งเป็นไปตามเทรนด์ของโลกเลย เวลาจะเลือกทำธุรกิจหรือเลือกใช้สินค้าเนี่ยต้อง test ก่อนว่าสินค้าเนี่ยดีจริง เราถึงจะกล้าแนะนำให้คนอื่นใช้ตามเราได้ การลงทุนเนี่ยไม่ได้ใช้เงินเยอะนะคะ รายได้เนี่ยขึ้นอยู่กับทักษะและก็ความสามารถของเราเอง สามารถสร้างรายได้ได้จริงค่ะ นอกจากนี้นะคะ เรายังมีเวลามากขึ้น ดูแลสุขภาพตัวเองมากขึ้น แล้วก็มีเวลาดูแลครอบครัวด้วยค่ะ ที่สำคัญค่ะที่ MTIP Group เนี่ยมีทริปท่องเที่ยวให้ด้วยทั้งต่างประเทศแล้วก็ในประเทศปีหนึ่งประมาณ 3-4 ครั้งนะคะ ธุรกิจนี้นะคะ ตอบโจทย์สำหรับคนที่อยากหาอะไรทำเพิ่มแบบออนไลน์ ถึงแม้ตัวเราเองเนี่ยจะมีรายได้จากช่องทางอื่นอยู่แล้ว แต่การที่เราสร้างรายได้อีกหนึ่งกระเป๋าเนี่ยจะบอกว่าดีมากๆ เพราะว่าจะลดความเสี่ยงด้วยสถานการณ์ในปัจจุบันที่เป็นแบบนี้ แล้วก็รองรับสถานการณ์โลกในวันข้างหน้า เพราะทุกวันนี้เนี่ยทั่วโลกเขาก็เปลี่ยนไปใช้ออนไลน์กันหมดแล้วค่ะ ใครที่สนใจนะคะ อยากมีธุรกิจออนไลน์เป็นของตัวเอง ไม่ต้องเสียเวลาไปเรียนรู้เอง ไม่ต้องลองผิดลองถูก แล้วก็สร้างรายได้อีกหนึ่งกระเป๋าได้จริง ๆ ที่นี่นะคะ มีทีมงานมีโค้ชให้ที่ปรึกษาตั้งแต่เริ่มต้นเลย มาสร้างรายได้จากธุรกิจออนไลน์เพิ่มอีกหนึ่งกระเป๋ากับ MTIP Group กันค่ะ ใครนะคะที่สนใจคลิกที่ลิงก์ด้านล่างนี้เลยค่ะ